ดาวดำโดยจอมมารน้อย ในช่วงที่กระแสความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชากำลังร้อนแรง หลายเสียงในสังคมออกมาเรียกร้องให้ใช้กำลังทหารแก้ปัญหา บางรายถึงขั้นเสนอให้ยึดอำนาจแล้วบุกข้ามแดนไปทันที ส่วนในโลกโซเชียล คนมีชื่อเสียงนักการเมืองและผู้มีอิทธิพลบางคน โพสต์สนับสนุนท่าทีแข็งกร้าวอย่างเปิดเผย ทั้งโพสต์เนื้อเพลงชาติอ้างความรักชาติไปจนถึงอาสาจะออกรบด้วยตนเอง แต่เมื่อย้อนกลับไปดูพื้นที่ชายแดนภาคใต้ ซึ่งเผชิญปัญหาความไม่สงบมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี กลับไม่เคยมีเสียงเรียกร้องให้ทหารเร่งแก้ปัญหาอย่างจริงจังในลักษณะเดียวกัน ทั้งที่ใช้งบประมาณสะสมไปแล้วกว่า ห้าแสนล้านบาท สิ่งที่ทำให้คนในพื้นที่รู้สึกน้อยใจ คือภาพสะท้อนออกมาว่าการแก้ปัญหาไฟใต้ดูเหมือนไม่ได้รับความสำคัญเท่าที่ควร บางคนในพื้นที่เชื่อว่าทหารบางกลุ่มไม่ได้มุ่งเน้นผลลัพธ์จริงจัง แต่ใช้พื้นที่เป็นเวทีในการสร้างผลงานหรือรักษาตำแหน่ง โดยมีข้อมูลภายในบางกลุ่ม ที่อ้างถึงพฤติกรรมการทุจริต เช่นเบิกเบี้ยเลี้ยงแต่ไม่ได้ลงพื้นที่จริง หรือมีการวิ่งเต้นเพื่อโยกย้ายตำแหน่งอย่างไม่โปร่งใส จึงเกิดคำถามว่าหากสังคมพร้อมผลักดันให้ทหารมีบทบาทเด็ดขาดในชายแดนตะวันออก ทำไมจึงไม่มีเสียงเรียกร้องแบบเดียวกันให้ทหารจัดการชายแดนใต้ให้ได้ผลอย่างแท้จริงบ้าง หากจะให้อำนาจทหารก็ควรให้ด้วยมาตรฐานเดียวกัน คือต้องโปร่งใส มีเป้าหมายชัดเจน และยึดผลประโยชน์ของประชาชนในทุกพื้นที่อย่างเท่าเทียม ไม่ควรเลือกปฏิบัติตามกระแสหรือความนิยมเฉพาะหน้า ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ